บทยะถา มาจากติโรกุฑฑะกัณฑสูตรนะซึ่งอันนี้ก็ <laughs> อย่างไหนๆแล้วก็มา ถึงขั้นแปลยะถาแล้วก็อยากจะให้รู้จากที่มาของยะถาสักหน่อยว่าที่เรากันไป วัดไหนวัดไหนก็ยะถายะถานะมันแปลว่าอะไรนะคลิปที่แล้วก็เปิดประเด็นมาให้แล้วนะ คราวนี้ก็จะลึกลงไปอีกว่ายะถาเนี่ยเขาก็มาจากมันมีบท สวดนะซึ่งเป็นบทที่มันยาวอยู่นะ <coughs> ที่ยาวอยู่เป็นเล่าถึงที่ไปที่มาของการทำบุญว่าการทำบุญเราไป สู่เปรตได้อย่างไร <coughs> อย่างคลิปที่แล้วที่ว่า มันมีสถานะเปรตเท่านั้นที่จะทำได้อันนี้ก็ มีผู้ที่ท่านไปแต่ง สำหรับผู้ที่ผู้ปฏิบัติธรรมนะที่มองว่ามัน ไม่น่าจะเกี่ยวกับปฏิบัติธรรมนะหลวงพ่อนะ <coughs> ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะให้พวกเราได้เข้าใจว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็น ก็เรียกว่าเป็นอุบายนะเป็นอุบายวิธีนะซึ่งตั้งแต่เราเรียนรู้มาเนี่ยว่ามันมีเป็นเป็นสภาวธรรมนะมันเป็นภพมันเป็นภพมันเป็นชาติอะไรเงี้ยมันเป็นคุณธรรมคือมันเป็นสิ่งที่เราเป็นนามธรรมเราจับต้องไม่ได้นะ ก็เลยมันเข้าใจยากก็เลยมาอุปมามาเป็นอ่ามาเป็นบุคคลเรียกว่าบุคลาธิฐานนะบุคอ่ามาเป็นบุคคลแล้วก็ มาทำอ่าอันนี้ก็มาเป็นละครอ่ามาเป็นละครแล้วเป็นบุคลาธิฐานนะเป็นเรื่องเป็นราวสมมุติขึ้นมาอ่าสมมุติขึ้นมาหรือไม่ก็ทำเป็นสัญลักษณ์อ่าหรือแต่งมาเป็นบทเพลงบทกลหรือแต่งเป็นเรื่องเป็นราวเป็นนิทานอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็อยู่ในพระสูตรนะ <laughs> อยู่ในพระสูตรซึ่ง จะเป็นจริงหรือไม่นี่ก็ไม่มีใครได้ไปรู้หรอกว่าเป็นระดับ พุทธวจนะหรือระดับอาคาถาเนี่ยก็แล้วแต่ไปหาสืบค้นเอาแต่ว่าที่แน่ๆก็คือมันเป็นบุคลาธิฐานที่มายกตัวอย่างคือมามายกขึ้นมาเพื่อจะให้เราเข้าใจ ในสิ่งนี้ในเข้าใจการ อุทิศเนี่ยการทำบุญอุทิศเนี่ย เกิดความเข้าใจขั้นก็ยกตัวอย่างตัวนี้ขึ้นมานะซึ่งมันก็เป็นสูตรที่ ยาวอยู่พอสมควรนะซึ่ง ที่สำคัญก็คือ พวกพวกเราเนี่ยที่ไปวัดเนี่ยก็จะได้ยินไปที่ไหนก็จะยะถาวารีวะอาปุรา ไอ้ยะถาแปลว่าอะไรเนี่ยก็ยังก็ยังพอที่จะ หาคำแปลได้นะแต่ว่าสูตรที่ขั้นออกมาเนี่ย ชื่อติโลกุฑฑะกัณฑสูตรเนี่ย น้อยนักนะที่คนจะเข้าใจที่คนจะเห็นนะถ้าหากว่าคนที่สนใจจริงๆอ่ะหาเปิดใน YouTube ก็มีนะ บทเนี้ยนะหรือว่าที่ท่านตัดย่อออกมานะอ่าไอ้สูตรนี้มันจะยาวไปหน่อยก็ตัดย่อออกมาเป็นอดาซิเมียกาซิเมียเวลาที่ ไปสวดในงานคนงานศพอะไรเนี่ยนะ หรือว่าเขาก็มาตัดเป็นอิดังเมยา ติดังโหนตุอันนี้คือเป็นการเขาเรียกว่าการกรวดน้ำสั้น อิดังโวยาติดังโหนตุสุกิตาโหนตุญาตโยอะไรเนี่ยนะอันนี้ก็คือเอ่อที่เขาเอามาสวดสั้นๆเพื่อที่จะให้ญาติโยมเนี่ยเป็นการระลึกถึงผู้คนตายนะถ้าเป็นอดาซิเมียกาซิเมียก็คือหมายถึงระลึกถึง อดาสิเนี่ยก็คือเราเราคิดถึงอ่ะนึกนึกถึงความความดีของของผู้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เราจะตอบบุญแทนคุณอะไรประมาณอย่างนั้นนะอดาซิเมียกาซิเมียนะเดี๋ยวจะอ่านพระสูตรเต็มให้ฟังแล้วก็ แปลเอาความให้ฟังว่ามันแปลว่ายังไงนะแล้วก็ขั้นเขาก็แต่งไว้เป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ หรือว่าบางวัดเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นสูตรยาวก็เลยไปตัดเอาสั้นๆมาเฉพาะอายัญจะโคทักขินาจินนาสังฆมิสุปฏิทิตาเนี่ยนะซึ่งมันเป็นตัวบทสุดท้ายที่จะบอกว่าพระสงฆ์ก็ได้เข้ามาร่วมอวย ร่วมให้กำลังนะเนื่องจากว่ากำลังของญาติโยมเนี่ยไม่พอนะไม่พอยังไงเดี๋ยวเข้าไป เข้าไปดูกันนะซึ่งเดี๋ยวหลวงพ่อจะ อธิบายแบบ เรียกว่าเอาความนะอันนี้บทนี้ก็ไม่ได้สวดนานแล้วเคยสวด ไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆว่าจะเอาไปทำ เป็นสคริปต์เป็นคลิป ยาวๆอะไรเงี้ยก็ ดูแล้วมัน ญาติโยมก็คงจะเข้าใจได้ยากนะก็เลยเอามาทำเป็นเพื่อที่จะให้เราเข้าใจลึกซึ้งลงไปอีกว่าบทยถานี้มาจากไหนนะนี่แหละคือบทแปลว่าบุตติโลกุฑกัตถสูตรเนี่ยก็จะพูดกันยากอยู่ซึ่งก็แปลว่าการทำบุญเพื่อที่จะให้ ผู้ที่เป็นเปรตเนี่ยนะผู้ที่จะเป็นฐานะเป็นเปรตนะ สามารถจะรับบุญนี้ได้นะ บทในสูตรเขาบอกก็บอกว่าอย่างนี้นะ ติโรกุเทสุต ติติทันติสันติสัง สิงคาทาเกสุจาดาวาดาภาสา คาหาสุติทาจิตทา อากันตวานะสกังตวาคลังเนี่ยนี่คือ อันนี้จะเป็นตัวเปิดสูตรขึ้นมาเขาว่า มีเปรตนะติโลเนี่ยมีเปรต หรือว่าผู้ที่ตายไปแล้วเนี่ยเมื่อเวลาที่เราในในขณะที่พวกเรากำลังทำบุญหาเนี่ยเหมือนกับที่เราทำบุญไม่ว่าจะบุญที่ตอนเสียชีวิตใหม่ๆหรือบุญที่ บุญที่แจกข้าวหาหรือบุญทำอุทิศหาเนี่ยนะก็ เขาก็อยู่ในเขาอยู่ในไอ เขาอยู่ในมิตินั้นอยู่แล้วเนี่ยความหมายความหมายที่ในพระสูตรเนี่ยนะคือฝูงเปรตเขาจะมามาหาที่เรือนที่ที่เราทำพิธีนั่นแหละนะมาอยู่ที่ทางสี่แพร่งบ้างทางสามแพร่งบ้างเนี่ยดาวาคันตวาเนี่ยคือคันตวาเนี่ยคืออากันตุกะนะอาอาคันตวา เป็นเป็นผู้ที่มาเยือนนะมาเยือนอ่าซึ่งเขาเป็นเป็นเปรตนะเราก็ไม่เห็นเขา อ่าเอาในภาษาภาษาไทยแล้วกันนะอ่า ครั้นเราเตรียมของเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราเตรียมของเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยว่าจะเอาให้เขาเนี่ยว่าจะทานให้เขาแต่ว่าจิตของพวกเราเนี่ยอ่าไม่พอเขาว่าอ่าญาติอะไรก็ระลึกถึงเปลี่ยนไปได้ก็นาตานาเตสังโกจิสารสารติเนี่ยคือ เอ่อเราไม่สามารถจะลึกถึงได้เนื่องจากว่าผู้คนที่ไม่ไม่มีศีลหรือว่าไม่ได้ทำจิตสงบอยู่เนี่ย ไม่สามารถที่จะจะระลึกถึงเขาได้แบบชัดเจนเนี่ยแบบว่าจะมาเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะจะมาบอกมาเล่าให้เขาฟังกันแล้วจะจะมา คิดถึงเขาอุทิศถึงอุทิศถึงเขาเนี่ย แบบเต็มๆเนี่ยก็หาได้ยากเนื่องจากตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรามันวนสารวนกันหมดกำลังเตรียมการเตรียมการคนนู้นเอาข้าวเอาน้ำอะไรไม่มีเวลาไม่คือไม่มีความสงบพอที่จะส่งส่งบุญตัวนี้ไปให้เขาได้นะ อันนี้คือความหมายนะเขาก็เลยบอกว่างั้นก็มี ชนเหล่าเหล่าหนึ่งอ่าหรือว่าถ้าหากว่าเป็นบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เป็นพราหมณ์อ่ะ เป็นพราหมณ์หรือชนในหมู่หนึ่งที่เป็นคนที่จะจะมาพาอุทิศให้สู่ญาตินี้ได้เนี่ยคือสามารถที่จะอุทิศโดยได้โดยที่ พวกเรากันเองเนี่ยที่เตรียมข้าวเตรียมน้ำเตรียมโภชนาไว้แล้วเนี่ยจะอุทิศให้ได้เลยแต่ว่าต้องเป็นผู้ที่มีจิตสงบพอสมควร แล้วก็ได้ให้อุทิศโดยบทบทที่ให้อุทิศว่าเนี่ยคืออิดังโวยาตินังโหนตุ ทานนี้จงถึงแก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้าเนี่ยอันนี้อิดังโวยาตินังโหนตุนะ อันนี้คือญาติทั้งหลายทั้งมวลของเรานะถ้าอิทังเมยาตินังโหนตุคือญาติของญาติของเราคือเราเนี่ยเป็นคนอุทิศเราเป็นคนอุทิศอันนี้คือพูดกันรวมกันทั้งหมดก็คืออิดังโวยาตินังโหนตุนะ สุขจิตาโหนตุยาตโยเนี่ยก็ขอให้ญาติของเราเนี่ยจงมีความสุขอย่างนี้นะ อันนี้คือความหมายของของพระสูตรที่ มีผู้ที่มานะมีมีผู้ที่มาระลึกถึงได้นะซึ่งเป็นญาติโยมด้วยกันของเรานี่แหละ ซึ่งบทสุดท้ายเนี่ยอายัญจะโขนะถึงจะมีพระออกมาคือถ้านิมนต์พระมาพระท่านจะสามารถจะ เป็นจิตจิตของพระเนี่ยท่านสามารถแต่คือ ด้วยด้วยที่ท่านมีศีลท่านไม่ได้มาวุ่นวายกับพวกเรามากนะท่านก็สามารถที่จะ อุทิศส่วนส่วนกุศลหรือส่งส่วนกุศลตรงนี้ลงไป ถึงกับเปรตได้อันนี้นะคือความหมายนะที่จะแปลต่อไปให้ฟังนะ เขาบอกว่า มันเป็นบาลีนะก็จะไปก็สวดยังไม่ค่อยคล่องก็จะ พูดเป็นภาษาไทยให้ไปก่อนนะ ญาติญาติของเราได้มาพร้อมประชุมกันณที่นี้แล้วนะเดี๋ยวขออนุโมทนาข้าวปลาส่วนนี้นะลงไปให้ ให้แก่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยก็ เกีรังชีวันโหตุยาติโยอะไรเนี่ยนะก็เรียกว่าแล้วก็ อัมอัมหากันจากตาบูชาเนี่ยมันมีเยอะนะเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ว่า บูชาอันทายกหรือว่าไอ้ผู้ที่ให้เนี่ยทายกเนี่ยคือผู้ให้ทั้งหลายเนี่ยที่พวกข้าเจ้าทั้งหลายได้ ส่งไปให้นี้ดาจากา ดาจะอนิพลาคือนายกทั้งหลายก็หา ไร้ผลไม่คือความหมายว่าคือ ผู้ที่ผู้ที่ไอ้อุทิศเนี่ย ก็ไม่ได้ไร้ผลนะหมายถึงว่าแม้แต่อุทิศอุทิศไอ้ส่วนบุญส่วนกุศลตัวนี้เนี่ยให้กับเปรตเนี่ยเปรตได้แล้วนะผู้ที่ตายผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยได้ผลแล้วแต่ว่าผู้ที่เป็นทายกหรือผู้ที่ให้เนี่ยก็เรียกว่าอัมหากันจากตาบูชา ดายกาจะอนิพลานะซึ่งแปลว่า อันบูชาที่ให้ไปแก่ท่านทั้งหลายเนี่ยไปไปบูชาไปให้แล้วเนี่ย ทายกทั้งหลายก็ ก็ไม่ไร้ผลนี่นี่คือไอ้เป็นสูตรของพระพุทธเจ้านะ อันนี้ก็อยู่ในหลายๆสูตรก็มีนะ อันที่จริงแล้วเนี่ยเราว่านาหิตัทธะกสิอัตถินะคืออันที่จริงแล้วอยู่ในวิถีของเปรตเนี่ยคือผู้ที่เอาเราไปแล้วเนี่ยเรียกว่าไม่มีการกสิกรรมคือไม่มีการทำมาหากินนะที่ตายไปเนี่ยอยู่โลกหน้าเนี่ยที่พวกเราพากันเอาไอ้หม้อเอา ขอนเอาอะไรเนี่ยมันเป็นวิถี ความเชื่อดั้งเดิมนะความเชื่อดั้งเดิมแต่ว่าความเชื่อที่เป็นของพุทธเนี่ยบอกว่า กสิกรรมเนี่ยไม่มีก็เรียกว่านัตถินัตถิหิตัตถิกสิอัตถิเนี่ยไม่มีนะโคลเขตโคลเขตทะนาวิชติก็คือไม่มีการทำปศุสัตว์ไม่มีการเลี้ยงไม่มีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ในไอ้โลกโลกของเขาเนี่ยนะ วานิชา ตาซีนัตถิก็คือการค้าขายก็ไม่มีการแลกเปลี่ยนก็ไม่มีไม่มีเงินนะ ไม่มีการใช้เงินนะหิรันเยนะกยากยังเนี่ยคือไม่มีเหมือนกันการใช้เงินไม่มีเพราะนั้น อิโตทินเนนะ ยาเป็นตินะเปตากลากตา ตาหิ่งเนี่ยก็คือผู้ที่ทำกาละล่วงไปแล้วเนี่ย มีทางเดียวคือมารับทาน เหมือนกับพระที่ไปบวชต้องรับทานเท่านั้นน่ะอ่าเนี่ยเหมือนกันเหมือนกับพระเลยคือไปทำอะไรไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้นะ คราวนี้เขาก็จะมาว่าเอ่อ ยะท่านินนางปวัตติคือ เอ่อน้ำเนี่ยไหลจากฝนฝนที่ตกมาเนี่ยอุณนเตอุตกังวลังคือน้ำที่มันไอ้ฝนที่ตกลงมาเนี่ยมันต้องไหลจากที่ที่สูงเนี่ยมาสู่ที่ลุ่มเสมออ่า เอวะเอเมวะเมวะเอโตดินังเปตนังอุปกัมปติเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเขามาเปรียบเทียบแล้วเขามาเป็นอุปมาแล้วว่าอ่า เมื่อฝนตกเนี่ยจากที่โดงที่ดอนเนี่ยมันก็ย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอนะอย่างเงี้ยความหมายอิโตทินังก็เหมือนกับไอ้ทานที่เราทานไปให้เนี้ยย่อมไปสู่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะอันนี้อันนี้ตัวแรกของเขาคือ อุณเตอุทกังวลังยะธานินนางปวัตติเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของไอ้เทียบกับน้ำฝนนะแล้วคราวนี้ที่เขาตัดตอนมาที่เราคุ้นเคยกันก็คือ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเนี่ยอันนี้คือเมื่อฝนตกลงมาน้ำมันไปไหลไปสู่แม่น้ำแล้ว แม่น้ำเนี่ยเมื่อเมื่อแม่น้ำมันเต็มอันนี้ยะถาวริวหาเนี่ยคือน้ำมันเต็มมันย่อมไหลลงไปสู่สมุทรสาครไม่ใช่จังหวัดสมุทรสาครนะคือหมายถึงไหลลงไปสู่ทะเลไหลลงสู่ทะเลนะอันนี้ความหมายคือว่ามันไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะ เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัมปตินะเหมือนกับทานที่เราทานไปนี่แหละก็เรียกว่าทานที่ทายกให้นี่แหละ ที่มนุษย์ย่อมลงไป ในที่เราทำในโลกมนุษย์เนี่ยย่อมลงไปสู่เปรต ฉะนั้นนี่นี่นี่คือก่อนที่อดาซิเมียนะเดี๋ยวอดาซิเมียได้จะมาต่อในคลิปหน้าให้นะสำหรับคลิปนี้ก็จะ ให้เรารู้แต่ว่า อันนี้นะไอ้พระสูตรเนี้ยชื่อพระสูตรติโรกุฑฑกัณฑสูตรนะอันนี้ท่านใดที่อยากจะรู้ว่ามันมีว่ายังไงบ้างนะสูตรมันยาวอยู่พอสมควรนะหลวงพ่อก็เคยท่องได้อยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้ท่องแล้วเนื่องจากว่า <coughs> เราไม่ได้ค่อยได้ใช้เนี่ยได้ใช้แต่ส่วนย่อก็เลยจำได้ส่วนย่อได้ ก็จะเล่าตั้งแต่ส่วนเต็มมาให้ฟังคืออ่าสรุปก็คือมันมีเมื่อเราจะทำบุญเนี่ยเขาจะมีเปรตมาอ่ามีเปรตที่เราเอ่อที่เราจะทานให้เขานะแต่ว่าเราไม่สามารถจะลึกถึงเขาได้ หากว่ามีใครมีญาติคนใดคนหนึ่งหรือว่าเป็นพวกพราหมณ์เป็นอะไรก็แล้วแต่ละก็มาสามารถที่จะไปไปได้โดยการใช้คำว่าอีดังเมยาอีดังเมอีดังอีดังโวยาจีดังโหนตุเนี่ยแหละสุจิตาโหนตุยาตโยเนี่ยเขาก็ไปถึงได้เช่นกันนะไปถึงเขาได้เช่นกันนะแต่ว่า ในเมื่อที่มันเอ่อแล้วว่ามันจะเป็นพวกพวกเราอยู่ยังอยู่ในไอ้ไม่อยู่ในพรหมจรรย์นะ <laughs> ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรายังวุ่นวายอยู่มันก็ยังส่งไปไม่เอ่อไม่ไม่ทั่วถึงกับญาติญาติของเราก็วันนี้มนต์พระมานะซึ่งเดี๋ยว ตอนตอนที่สองไอ้ตอนต่อ อี พี ต่อไปนะ อี พี หน้าก็จะมาเล่าให้ฟังต่อไปว่า อดาซิเมกาซิเม มันแปลว่ายังไงนะอันนี้เป็นเป็นภาคต่อกันลงมานะอันนี้จะให้สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมได้เข้าใจถึงว่าอันนี้มันเป็นบุคลาธิฐานนะก็เรียกว่าตัวที่อุปมาหรือว่ามาอุปมาให้มันเป็น เอ่อเรื่องเป็นราวเป็นละครแล้วก็แต่งให้มันเอ่อขอดเอ่อคล้องกันนะเป็นบทเป็นบทสวดนะ